สวัสดีค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม่ได้เจอกันหลายวันนะคะ เอ่อ ประมาณสัก หก วันละนะคะ ไม่ได้ทำคลิปเพราะว่า เอ่อ โทรศัพท์เนี่ย มี มีโทรศัพท์ของแก๊งคอลเซ็นเตอร์มา แล้วก็ มันรวนตลอดนะคะ ก็เลยไป ไป แก้ไขโทรศัพท์นะ เพราะว่าเวลาอัดคลิปเนี่ยมันไม่ต่อเนื่องนะ มันก็จะมีสายแปลกๆโทรเข้ามา เราก็เลยงดแล้วก็ไปจัดการให้มันเรียบร้อย ซึ่งตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มี อะไรมารบกวนในระหว่างที่ อัดคลิปอยู่นะคะ วันนี้ก็อยากจะมาคุยเรื่องของทำไมคนเราต้องฝึกสตินะคะ เป็นสิ่งที่ ทุกคนควรจะฝึกนะคะ สาเหตุ เป็นเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคนเราส่วนใหญ่นะคะ หลายคนที่สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะคะ บางคนก็ขาดสติ บางคนสติไปท่องอดีตนะคะ บางคนสติก็ไปท่องอนาคตนะคะ สติไม่เคยอยู่กับปัจจุบันนะคะ และเหตุผลที่คนเราควรจะฝึกสติให้อยู่กับปัจจุบัน ก็เป็นเพราะว่าเราจะได้ดับทุกข์ เราจะได้พ้นทุกข์กันนะคะ เราฝึกสติ ฝึกพิจารณาสติให้อยู่กับลมหายใจนะคะ ให้อยู่กับปัจจุบัน เพราะว่าลมหายใจเนี่ย คือปัจจุบัน ลมหายใจไม่มีอดีต ลมหายใจไม่มีอนาคต ลมหายใจมีเพียงแค่ปัจจุบันเท่านั้นนะคะ ทีนี้การฝึกสติให้อยู่กับลมหายใจเนี่ย มีความสำคัญก็คือว่า เมื่อเรามีสติอยู่กับลมหายใจ เราอยู่ในปัจจุบันแล้วเนี่ย เราจะรู้ว่า เราควรจะพูดอะไร เราจะรู้ว่าเราจะคิดอะไร เราจะรู้ว่าเราจะทำอะไร เราจะมีสติกำกับการกระทำของเรา และทำให้เราไม่สร้างกรรมนะคะ ไม่ทำบาปเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็รักษาใจ ให้เป็นกุศลนะคะ แล้วก็ในส่วนที่เรารักษาสติให้อยู่กับปัจจุบันนี้นะคะ มันก็เป็นบุญนะคะ จิตใจเราสบาย ใจสบายก็คือใจเป็นบุญนะคะ เป้าหมายของการฝึกพัฒนาสติให้อยู่กับปัจจุบันก็คือการที่เราไม่ไม่สร้างกรรม เลวนะคะ เจตนาของการคิด เจตนาของการพูด เจตนาของการทำ มันก็คือกรรม นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ชีวิตของคนเราส่วนใหญ่ก็จะวนเวียนอยู่อย่างนี้นะคะ ทีนี้เนี่ย ก่อนที่เราจะไปพัฒนาคนอื่น ก่อนที่เราจะไปพัฒนาสังคม ไปพัฒนาองค์กรนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องพัฒนาตัวเองก่อนนะคะ มันมีเคล็ดลับ ของการปฏิบัติอยู่นะคะ การทำอานาปานสติหรือการฝึกสติให้อยู่กับลมหายใจนั้นก็คือ การที่เรา อยู่กับลม โดยที่ ให้ลมเป็นหลัก ในการที่จะ เอาสติให้อยู่กับปัจจุบัน ทีนี้เคล็ดลับตรงนี้เนี่ย หลายคนไม่รู้นะเมื่อสติอยู่กับลมแล้วเนี่ยนะคะสิ่งต่างๆที่อยู่ในอดีต นะที่เหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาในอดีตไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เรื่องร้ายหรือเรื่องดีนะที่มันเป็นสัญญาเกิดขึ้นที่มันเป็นสัญญาขันธ์เกิดขึ้น ถ้าสติเราอยู่กับลมหายใจในปัจจุบันอยู่เนืองๆอยู่สม่ำเสมอมากขึ้นต่อเนื่องเรื่อยๆนะคะ สิ่งที่มันเป็นเหตุการณ์ในอดีตนะคะ สิ่งที่มันเป็นเหตุการณ์ในอดีตที่เราเคยจดจำฝังแน่นอยู่ในใจเนี่ยมันก็จะละไปเองโดยอัตโนมัตินะคะ บางคน ทำยังไงก็ไม่ละ นั่นเป็นเพราะว่าเราทำยังไม่มากพอนะเราทำยังไม่มากพอ มันก็ไม่ละนะแล้วมันก็มีเหตุปัจจัยหลายอย่างในการที่จะฝึกพัฒนาตัวเองนอกเหนือจากการที่เรา ฝึกสติให้อยู่กับลมหายใจในปัจจุบันนะคะ ถ้าเราฝึกสติให้อยู่กับลมหายใจ ในปัจจุบัน อยู่ตลอดเวลาอยู่สม่ำเสมอ อยู่เรื่อยๆอยู่เนืองๆคือเผลอไปหลุดไปก็ไม่เป็นไรก็กลับมา เผลอไปหลุดไปก็ไม่เป็นไรก็กลับมานะคะอยู่ในขณะที่เราลืมตานี่แหละนะคะทำให้เป็นนิสัยทำให้เป็นนิสัยนะคะ เมื่อเราฝึกอยู่อย่างนี้เนี่ยสติเราจะเข้มแข็งขึ้นกำลังสติเราจะมากขึ้น เมื่อกำลังสติมากขึ้นเนี่ย เวลาที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย ปัญญามันจะสอนจิต ปัญญามันจะมันจะปุ๊บทันทีเลยนะมันจะปิ้งขึ้นมาเลยว่าอุ้ยอันนั้นมันเป็นบาปนะนะคะ อันนี้เนี่ย สำหรับคนที่ฝึกมานานแล้วก็ฝึกต่อเนื่อง อยู่เรื่อยๆนะคะ กำลังสติเข้มแข็งมากขึ้นจะห้าม จะห้ามการกระทำที่เป็นบาปได้นะคะแต่สำหรับคนที่มีกิเลสนะคะคนที่มีกิเลสหนามี ตัณหาอุปทานเยอะเนี่ยนะคะแล้วก็ไม่เคยฝึกเลยเนี่ยก็จะแพ้แล้วก็จะแพ้อยู่ร่ำไปนะก็จะแพ้อยู่ร่ำไปแล้วก็จะ ทำบาปอยู่เรื่อยๆโดยไม่รู้ตัวนะคะแล้วก็เข้าใจว่าสิ่งที่ทำเนี่ย มันไม่บาปนะคะแต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ย ตัณหาและอุปาทานเนี่ยมันบดบังปัญญา เราจะพบว่าคนที่ฝึกสติ ให้อยู่กับลมหายใจนะคะ จะ มีวิธีการคิด วิธีการพูด วิธีการทำ อย่าอยู่ในเขาเรียกว่าอยู่บนทางแห่งมรรค คำว่าอยู่บนทางแห่งมรรคก็คือทางที่เป็นทางออกแห่งทุกข์ ทางที่เป็นทางออกแห่งทุกข์คือเราไม่สร้างกรรมเพิ่ม เราไม่สร้างบาปเพิ่ม เราไม่ไปเบียดเบียนผู้อื่น เราไม่ไปเบียดเบียนตัวเองนะ เราไม่ปรุงแต่งนะคะ เราพูดตามที่เห็นตามที่เป็นจริงนะคะ คือตรงนี้เนี่ยนะคะ พื้นฐานเนี่ยต้องอาศัยการฝึกสติให้อยู่กับลมหายใจนะคะ เคล็ดลับง่ายๆของการดับทุกข์ของการพ้นทุกข์ก็คือตรงนี้แหละนะคะ เพราะการที่เราอยู่กับลมหายใจเนี่ยมันไม่มีการปรุงแต่ง นะ มันปราศจากการปรุงแต่ง มันปราศจากความพอใจ มันปราศจากความไม่พอใจ ถามว่าคนที่ฝึกสติให้อยู่กับลมหายใจนี้ อยู่ในสังคมได้ไหม เล่นโซเชียลได้ไหม ทำอย่างอื่นอยู่ในองค์กรต่างๆได้ไหม ได้ แล้วเขาจะอยู่ได้อย่างดีนะ เขาจะอยู่ได้อย่างสงบ อยู่กับคนอื่นได้อย่างสงบ ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในวงสนทนาที่ คนนั้นพูดอย่างนี้ คนนี้พูดอย่างนั้นนะคะ เขาก็จะมีนิสัยของสติคือ ในระหว่างที่อยู่ท่ามกลางความวุ่นวายนะคะ มีเหตุมากระทบ ไม่ว่าจะเป็นเสียง ไม่ว่าจะเป็นภาพ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่น เขาก็มีวิหารธรรม ก็คือมีหลักยึด ของจิต อยู่ในกาย ก็คืออยู่ในลมหายใจ ก็คือการที่เรากลับมาอยู่ในวิหารธรรม กลับมาทรงฌาน กลับมาเพ่งฌาน กลับมามีอารมณ์หนึ่งเดียว ก็คือการมีสติอยู่กับลมหายใจนะคะ เราทำให้มันเป็นนิสัย เราจะพบว่ามันเป็นเรื่องง่ายมากเลยนะคะ เราไม่ต้องไปนั่งหลับตา นั่งขัดสมาธิหลับตา เราเหมือนกับน้อยคุยกับ คุณผู้ฟังอย่างเงี้ยนะคะ เราก็รู้อยู่กับลมหายใจได้นะคะ มันจะเป็นเขาเรียกว่ามันจะเป็น วิหารธรรมให้สติอยู่นะ เวลาเราลองสังเกตหรือว่าเราอาจจะทดลองก็ได้เมื่อเราฝึกสติอยู่กับลมหายใจอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราก็จะพบว่าสติเรามีกำลังเข้มแข็งขึ้น เราทดสอบก็ได้เวลาที่เราดูข่าว ที่ มันรู้สึกหดหู่นะมันรู้สึกเศร้าหมอง มันรู้สึกตกอกตกใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่ามันหรือว่าเราดูกีฬาที่เราลุ้นกันแล้วเราคาดหวังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เมื่อเรามีสติในขณะที่เรากำลังดูสิ่งเหล่านั้นอยู่เนี่ย เราก็ ในขณะที่เราตาเราดูอยู่ แต่ว่าสติเราอยู่กับลมหายใจนะ สติเราอยู่กับลมหายใจแล้วมันจะไม่เกิดอารมณ์ร่วมไปตรงนั้นนะคะ มันจะไม่เกิดความรู้สึกเศร้าหมอง ขุ่นมัว โกรธ หรือผิดหวัง จากการที่เราได้เห็นภาพต่างๆที่เรากำลังชมอยู่ มันจะไม่ไม่หลุดออกไปนะคะ หรือว่าเราอย่างเช่นเราอาจจะดู ดูละครดูซีรีส์ที่มันเศร้า นะคะ เมื่อก่อนที่เราไม่เคยฝึกสติอยู่กับลมหายใจเนี่ย น้ำตาเราก็จะไหลใช่ไหมคะ เราเราดูละครที่มันเศร้า มีความเศร้าเกิดขึ้นเนี่ย น้ำตาเราก็จะไหล เราสังเกตไหมคะ อันนั้นเป็นเพราะว่าจิตเราส่งออกนอกนะ เราเราเข้าไปเป็นผู้ร่วมในเหตุการณ์นั้นนะ เราเข้าไปเป็นผู้คิดแล้วก็ปรุงแต่งในเหตุการณ์นั้น มันก็เกิดอารมณ์เศร้าหมองน้ำตาก็ไหลออกมานะคะ แต่พอเรามาฝึกสติอยู่กับลมหายใจ ให้รู้อยู่กับปัจจุบันนะคะ สติเรามีกำลังเข้มแข็งขึ้น เวลาที่เราดูละคร ดูอะไรต่างๆ ที่มันมีเหตุการณ์ทำให้เราเศร้าหมองเนี่ย เราก็จะรู้สึก เฉยๆนะคะ ก็แค่ปรงสังเวชนะ ก็แค่ รู้สึกว่า อืม เป็นภาพที่เขาเรียกว่าภาพที่เราเห็น แต่มันไม่ได้เกิดอารมณ์ร่วมขึ้นไปนะคะ เท่านั้นเองนะคะ เพราะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าการที่เรามีความรู้สึกเกิดขึ้นนะคะ เมื่อเรา เอ่อมีผัสสะก็คือมี ภาพ เกิดขึ้นเสียงได้ยินนะคะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจนะคะ โผฏฐัพพะอารมณ์ต่างๆเข้ามา ถ้าเรา ไม่ ควบคุมสติให้อยู่กับปัจจุบันเนี่ย สติเราก็จะหลุดออกไปตามเหตุที่กระทบนะคะ อันนั้นเขาเรียกว่าภพเกิดขึ้นนะ อันนั้นเขาเรียกว่าภพเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นการเกิดดับเกิดดับของความรู้สึกของสัญญานะ ของสังสังขารเนี่ย ของวิญญาณเนี่ย เกิดดับเกิดมันคือภพนะคะ มันทำให้เราเข้าไปยึด มันทำให้เราเข้าไปยึดใน ในสัญญา เข้าไปยึดในสังขาร เข้าไปยึดในวิญญาณ เมื่อเรายึดบ่อยๆ มันก็จะปล่อยไม่ได้ นะ เมื่อเรายึดบ่อยๆ มันก็จะปล่อยไม่ได้ แล้วมันก็จะฝังแน่นอยู่ใน ใน ในจิตใจในความรู้สึกนะคะ เมื่อ เราจากโลกนี้ไปเป็นชาติหน้านะ การเกิดใหม่ มันก็จะไปตามสิ่งที่เรายึดไว้นะคะ ทีนี้ เป้าหมายของเราในการที่เราฝึกสติให้อยู่กับลมหายใจเนี่ยนะคะ มีหลายคนที่เรา เราก็ไม่ต้องการที่จะไปเกิด ใน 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 ในอบายภูมิ หรือไปบางคนอาจจะไม่อยากกลับมาเกิดนะคะ การดับ นะคะ การดับ ความทุกข์ การพ้นทุกข์เนี่ย มันจะพ้นตอนที่เรา มีลมหายใจ พ้นตอนที่มีชีวิตอยู่ ไม่ใช่ไปพ้นตอนตอนตายไปแล้วนะคะ ตายไปแล้วมันไปพ้นไม่ได้ มันต้องพ้นตอนนี้ ดับก็ต้องดับตอนที่มีชีวิตอยู่ เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันดับได้ เราไม่สามารถไปยืนยันตัดสินใครได้ เราเราสังเกตเราเองได้ เราจะสังเกตตัวเองได้ว่าในขณะ หนึ่งวันนะ ในขณะที่เราดำเนินชีวิตอยู่ในหนึ่งวันนี้เนี่ย เราจะสามารถสังเกตอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นในความรู้สึกได้ว่าในขณะนี้มันมีอารมณ์อะไรเกิดขึ้นไหม เรามองกลับเข้าไปในในจิต ถ้าเราฝึกสติอยู่เรื่อยๆเนี่ยเราจะเห็นจิตเรานะ เราจะเห็นจิตเรา แล้วเราก็สามารถมองเข้าไป เราสามารถเช็คได้เลยว่าตอนนี้มันมีอารมณ์ไหนมันเกิดขึ้นในจิตไหมนะ ซึ่งมันไม่มีนะ ถามว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนกับน้อยที่กำลังคุยอยู่ตอนนี้เนี่ย ถามว่ามันมีอารมณ์ขุ่นมัว อารมณ์ต่างๆเกิดขึ้นไหม มันไม่มี มันว่าง มันว่างนะคะ ทีนี้บางคนก็อาจจะถามว่าใช่สิ เพราะมันยังไม่มีสิ่งมากระทบ คือน้อยเคยลองนะคะ น้อยเคยลอง แล้วก็เคยสังเกตตัวเอง เวลาที่มันไปกระทบนะคะ มันไปกระทบ เวลาที่เรามีใครบางคน อย่าง อย่างเราไปงานงานหนึ่งยกตัวอย่างนะคะ ไปงานงานหนึ่ง แล้วเราก็มีการพูดคุยกันนะคะ มีการแสดงความคิดเห็นอะไรต่างๆ ตรงนี้มันก็มีผู้ชายคนหนึ่งนะคะ เขาก็เหมือนกับว่า เออเราก็ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรยังไงนะคะ บางทีเราเราก็ฟังไปด้วย แล้วเราก็ถามไปด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็มันมันก็เป็นเรื่องที่เราไม่รู้เนาะ ไม่รู้เราก็ต้องถามถูกไหมคะ ทีนี้เนี่ยเราก็เลยแสดงความคิดไปว่ามันจะอย่างนี้อะไรอย่างนี้ไหม คือด้วยความไม่มั่นใจเราก็แสดงความคิดเห็นออกไป เขาบอกไม่รู้ไม่ต้องพูดอะไรเงี้ยนะคะ เราก็ตอนนั้นเราก็ไม่ได้แบบว่าโกรธนะคะ แล้วก็ไม่ได้ตกใจนะคะ แล้วก็มาว่าต่อหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่มีคนอื่นด้วยเนี่ย อันนี้คือน้อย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 เคยมาแล้ว เคยเคยเจอกับเหตุการณ์อย่างนี้มาแล้ว ทีนี้พอมีเหตุการณ์อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนะคะ สติเรากลับมาอยู่ในในในวิหารธรรมนะ สติเรากลับมาอยู่โดยกระทันหันโดยโดยเราก็ไม่รู้ตัว เออมันมันเป็นอัตโนมัติ สติกลับมาอยู่ในวิหารธรรม กลับมาอยู่ในในในใจนะ แล้วเราก็ไม่รู้สึกอะไรกับคำพูดเหล่านั้น ซึ่งเราก็เปรียบเทียบตัวเราปัจจุบันกับตัวเราเมื่อก่อนนะคะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่แบบโหแลกกันเลยนะคะ <laughs> บวกไปเลย แต่ตอนนี้ไม่ใช่นะคะ แล้วเราก็เอ๊ะ เราก็มองดู เราเราพิจารณาจิตเรา เออ มันไม่มีความโกรธ มันไม่มีความรู้สึก อะไรเลยนะไม่มีความเครียดแค้นไม่มีอะไรเลยแล้วก็เฉยเฉย เฉยเฉยกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะอันนี้คือมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะคะถึงพูดได้นะคะถึงพูดได้ในสิ่งที่มากระทบไม่ว่าจะเป็นเสียง นะคะมีบางคนโทรศัพท์มาเล่าเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะเราก็กลับรู้สึกเฉยๆนะคะกลับรู้สึกเฉยๆไม่ไม่มีอารมณ์โกรธเข้าไปร่วมไม่มีความ เอ่อเขาเรียกว่า เอ่อ ไม่มีความเกลียดชังเข้าไปร่วมนะคะ สิ่งที่เขาเล่ามาอะไรต่างๆตรงนี้เนี่ยเราเราก็แค่ฟัง ฟังเฉยๆแล้วก็ไม่มีอะไรนะคะเราก็ในขณะที่เราฟังเนี่ยเราก็สติเราก็อยู่ในวิหารธรรมสติเข้ามาอยู่ในกายสติเข้ามาอยู่ที่ลมหายใจนะคะฟังได้นะคะรับรู้นะคะแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วก็วางนะคะตรงนี้คือความ เขาเรียกว่า ความวิเศษความมหัศจรรย์ ความ ความที่เป็นพิเศษนะเป็นปาฏิหาริย์ของการฝึก สติให้อยู่กับลมหายใจเป็นปาฏิหาริย์ของอานาปานสตินะคะให้เราไม่หลงอารมณ์นะคะให้เรา ไม่ไปยึดอารมณ์นะให้เรามีกำลังของสติ นะคะซึ่งความทุกข์ของคน ที่ จะเกิดขึ้นทุกคน ในโลกนี้ต้องเจอคือ หนึ่ง ความเกิดนะความเกิดความ ไม่พอใจในในกายของตัวเองการควบคุมกายตัวเองไม่ได้นะบางคนก็อยากจะให้ สวยให้งามไม่ให้เป็นแบบนั้นแบบนี้เรายังควบคุมกายเราไม่ได้นั่นเป็นความทุกข์แล้วบางคนก็ต้องไปหาเงินหาทองไปทำศัลยกรรมไปทำอะไรต่างๆอันนั้นมันเป็นความทุกข์มันเป็นการสร้างภาระเกิดขึ้น แล้วคนในโลกนี้ก็ต้องเจอความแก่ นะก็ต้องเจอความตายบางคนไม่อยากตายก็ต้องตายก็ตายทุกคนแก่ทุกคนตายทุกคนสิ่งเหล่านี้เป็นทุกข์ซึ่งถ้าคนเข้าใจความเป็นจริงที่เกิดขึ้นก็จะไม่ทุกข์แต่คนที่ไม่เข้าใจนะคะคนที่มีตัณหาอุปาทานยึดเยอะนะคะเข้าใจว่าร่างกายนี้เป็นของเราก็จะทุกข์ดังนั้นเนี่ยการที่เราฝึกสติให้อยู่กับลมหายใจอยู่ในปัจจุบันนะคะสิ่งที่มันจะได้เพิ่มเติมก็คือเรื่องของการมีสมาธิการมีสัมมาสมาธิการมีมรรคแปดการเดินอยู่บนทางแห่งมรรค ทางแห่งมรรคก็คือทางออกแห่งทุกข์ถ้าเราใช้ชีวิตดำเนินชีวิตอยู่บนทางแห่งมรรคได้เนี่ยเราก็พ้นทุกข์ได้แต่การที่เราจะ เดินบนทางแห่งมรรค หรือทางออกแห่งการพ้นทุกข์ได้เนี่ยมันก็ต้องเริ่มจากการฝึกสติ ให้อยู่กับลมหายใจให้อยู่กับปัจจุบันต้องทำให้กำลังสติเนี่ย เข้มแข็ง มีกำลังสติมาก กำลังสมถะก็มาก สมาธิวิปัสสนาก็มา ปัญญาวิมุตติก็เกิดนะคะ ดังนั้นเนี่ย การที่คนเราจะพ้นทุกข์และดับทุกข์ได้ในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ย ก็ต้องเริ่มจากการฝึกสติให้อยู่กับลมหายใจนะ รู้อยู่ที่ลมหายใจนะคะ รู้อยู่ในปัจจุบันนะคะ ทำแค่นี้ทำง่ายๆ นี่แหละคือความสำคัญของการฝึกสติให้อยู่กับลมหายใจ ใครๆก็ทำได้แล้วก็ทำได้ทุกที่นะคะ วันนี้แดดส่องและ <laughs> นั่งผิดมุมที่บ้านนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่กำลังฝึกสติอยู่ทำต่อไปนะคะ กรรมดีวันนี้ขอจงถึงแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณทุกเหล่าบรรดามีสวัสดีค่ะ